ไป
แคนกูก็ที่ก็จะคุยหาแต่เรื่องกันจริงๆเลย <laughs> กูก็ลุ้นเกิน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตีตีสอง ตีสองนัดตี
เออ จะ ดักฆ่ากันแล้วล่ะ แต่มันก็สนุกดีอ่ะ อันไหนที่ไม่ได้เจอก็ได้เจอ อยู่สงบมานานแล้วไอ้เหี้ย ก็ถึงกับไม่ได้เวลอ่ะ <laughs> สงบแบบไม่ได้เวลอ่ะ เอ อาร์ เอ อาร์ ก็อยู่แปะก๊วย <laughs> แต่ก่อนมันจะไม่ค่อยมีตัวเลือกเยอะไง ไปขุดแร่ไปเต้นแถวแปะก๊วยอะฆ่ากันไม่ได้ เถื่อนสัตว์ ดูซิ กู carry แล้วกันในสัตว์รอบเนี้ยไอ้เหี้ยเห็นแล้วแม่งเลยแล้วหงุดหงิดหัวใจ
มีตัวอะไรบ้าง
carry ผมเหรอเดี๋ยวแบนก่อนดีกว่าไหม เออเราแบนดีกว่า แกละกันกูกลัวโดนกระชาก
เออนะเออเอาแก๊สกันเออดี
เดี๋ยวก็ดู carry carry น่าจะมีแวนเทลแล้วก็ยอนลาวิล แล้วก็ เอ่ออะไรอ่ะ เอ่อ ที่อะไรวะ จำชื่อมันไม่ได้ไอตัวถือปืนคู่อ่ะ
มันเรียกก่อน
มันเลือกก่อน ดูที่มันจะตัวอะไรแรดเหรอ ไอ้เหี้ยพอกูเล่นตัว carry กูต้องมาเจอ mage แบบล้วงลึกอ่ะ
เฮ้ย มึงจะเมทสองไม่ได้นะ
เอ้ย
เอางั้นเลยเหรอ
ใจคอกูมันมันจะให้เลือกมั้ง ผมขอเลือก ท่านเทพ ยอน ไอ้นี้ดีกว่าเล่น safe ดีกว่า
ช้าช้าไป
ไม่ทันแล้ว แล้วมึงก็ไม่เอาตัวอื่นหลบเลยนะไอ้เหี้ย
แล้วมันจะไปไงกันเนี่ย
เนี่ย อ่าฝั่งนั้นเล่นเทลอีก อ่างั้นมึงเจอพี่ชายมึงแล้วกันเทพยอน ใส่รูนนั่นเลย เจาะเกาะหกสี่ตาคิดว่าความรู้ที่โอเค
คุณจะเจอใครอ๋อคุณเจอยีน่า
รูน อืม ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวซูมดูข้างบน นาตาย่าฟาร์มเหรอ
ใช่ไงเนี่ย เบนไม่เห็นเหรอ ไป มาเจอกัน
ที่อะไรวะน่า ควยแบบเนี่ยทำไมกูเฮ้ย เนี่ยมันจะแพ้เพราะอย่างเงี้ยแหละ คือถ้าแบบ อุ้ยสกัดเลยเหรอไม่ได้เห็นนานแล้วว่ะ ตัวตัวเปิดไฟเลยเนี่ย วิ่งเข้าไป ใส่ตามะเลย
วิ่งเข้าไปเจ้ามาต่อยเทลเนี่ยแหละ
จริงๆจริงๆไอตัวไอตัวนี้มันน่าจะเป็นตัว skin ไซตามะนะไม่ใช่แรดนะ สกัดเนี่ยควรจะเป็นสกินไซตามะ ต่อยโป้งเดียวหายอะไรเงี้ย ไม่ใช่พุ่งไปต่อยแยบแยบแยบที่อะไรเนี่ย อ่า เกลียดแร้ที่หายเลย มันล้วงลึก
อ๋อมาสองคนแล้วมึงก็เล่นเมจสองคนสุดยอดเลย
น่าจะเอาคอมโบเขาแหละแบบหนืดสตันแล้วก็ศาสตร์อะไรเขาน่ะ แต่มึงถามพวกกูก่อนว่ากูยืนให้พวกมึงเล่นได้ไหม
<laughs> กูกูไม่ยืนนะสกัดกูไม่ใช่
ไอ้เหี้ย ใช่แบบมัน กูคือต้องยืนอ่ะ ถ้ามาทรงเนี้ยคือต้องยืนให้มันให้ได้อ่ะ กูต้องระวัง ตัวล้วงเนี่ยให้ดี เดี๋ยวขอทักทายมันก่อนดิ ส่งไปฮอนคู แปะเขาให้ โดนเมจไปหนึ่งเม็ด ไป แทงกูจะโลมอะไรก็ทำไป กูจะอยู่ในป้อมนี่แหละ ไม่หิวเว้ย เมดฟาร์มนาตาย่าไอ้สัส เจริญพรละกู ขอสแต็กหน่อย หนึ่ง สอง ปุ๊บ ลูด นี่ แอคเหรอไอสัตว์ฮะ เฮ้ย มึงก็อยู่ในระยะนะไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ ทำไมมึงไม่ดึงเขากลับมา เออ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ป่วย รั่วไอ้สัตว์ เออ เดินไปมันไม่งัดเขากลับมา เดินไปเฉยๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยแหลกว่ะ
อ้าว แล้วไง
ปิงมา
อืออือ อือ นั่นแหละ เอาเลย อ้าว เชี่ย <chuckles> แม่งสึกฟิกเกอร์ออกไปดี กูกำลังฟิลดูซันเลยสัส เออ หลบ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  เดี๋ยวโดนดูด นี่แน่ เออ ไอสัตว์ เสือกมึงอะ เสือก ช่วยอะไรกูได้วะเนี่ย เนี่ยจะปาดอะ จะโผล่พุ่มแล้วปาดอะ ทรงเขาอะ เออ เออ อือ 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 สัตว์ หูเยอะเพื่อน ยังไงเนี่ย โอ้โห วงแตกเลยสัตว์
มาเยอะนะ
เออ ดูดิ แล้วเลือดมึงไม่ใช่ว่าเยอะนะน่ะเพื่อน อืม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  ยิงฟรีครับยิงฟรียิงฟรี อือนั่นแหละ
ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เหี้ยเพจโคตรเหี้ยเลยสัส <laughs> สตันเนิร์ดไอสัตว์เดินไม่ออกเลยนะ เนิร์ดของนาตาย่าแล้วก็สตันของไอ้นั่นอ่ะ โอ้เดินตรงไม่ได้ไอสัตว์ มันจะมาเนียนป้อมกูเหรอ มาดิเพื่อนมาดิ เดี๋ยวลาดเดี๋ยวลาด เดี๋ยวมึงเจอเหนื่อยได้ไหม พุ่งนั่นแหละนี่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 อ้าวไอสัตว์ยังไงมาหลอดทำงานเหี้ยละ มาหลอดมาหลอดเหนื่อยให้หน่อยทีนึง อืออืออือนั่นแหละโอ้ เลี้ยงพี่ไว้ เดี๋ยวพี่จะใส่ธนูสามสีให้
ไม่สามสี่เนี่ย
เออธนูสีฟ้าสีแดงที่อะไรเนี่ย อือลูดอ๋อ เออ เลี้ยงพี่ไว้ เดี๋ยวพี่จะลูดโชว์ ดูอัพแต่ท่าแรกอ่ะ ปึ๊บ ฟิวนุซัน อ่างัดงัดไอสัตว์มึงจะไปงัดในป้อมไม่ได้เพื่อน
อะไรมันตายมันมันตายในป้อมวะ
อืม อืม กูรูดป้อมก่อนเลยสัตว์แต่ปัญหา ชอบสิ่งในป้อมนักไอ้เหี้ย สิ่งในป้อมนักเหรอฮะ ป้อมก็ไม่ต้องมีไอ้สัตว์
ได้นะ
อืมอืมอืมไม่กลับใช่ไหมไม่กลับใช่ไหมยิงแม่งเลยสัตว์ อ้าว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 เอ้ย
ระวังเลย
ค่อยๆแท็บ นั่นแน่เอาเหรอ เอาไอ้สัตว์ หืม หืม มึงต้องมีท่าโดดอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ถอยถอยถอย ไอ้สัตว์เอ้ยเมดกู กูเห็นแล้วมาพอดีแต่กี้ นี่ไงมา กูเห็นในพุ่มไอ้สัตว์ มันเนียนมึงอะมันเนียนเหรอฮะ อ้าวโดนด้วยไอ้สัตว์ อ้าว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 ไอ้เชี่ย แทงแม่งไปไหนวะเนี่ยเพื่อน ไปแล้วไอ้สัตว์ เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมันมาหากูเนี่ย เนี่ยเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย เนี่ยอยู่ในพุ่มเนี่ยอยู่ในพุ่มเนี่ยเออสัตว์ เดี๋ยวยิงร้อยเมตร ไปไหนไอ้เหี้ย โดนไหม โดดมา
เฮียไม่สู้กูไม่ได้หรอ
อืม
<laughs> เมื่อกี้เอาหมัดแลกกันเลย
มึง เลือดเหลือน้อยแล้วนะ เพื่อน มันอยู่ข้างปลาเมตร
ป่าป่ามันอยู่ล่างนะเบน
เออเออนี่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  โอ้โหไอสัตว์ในเลี้ยงกูจนแตกอ่ะ
ป่าไปกลาง
เออ
ขึ้นไปหาเบนแล้ว
เออ เออเออเออยิงยิง โอ้ยสัตว์เอ้ยเออ เออเออนั่นแหละ ป้อมแตกไปซะไอสัตว์
ไอ้เหี้ยกลางแตกเลยเหรอ อ้าวนาตยาอ๋อเบน
<laughs>
<laughs> กูก็ว่ามันตายได้ไงกูหลอยมันยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยในป้อมได้ไหมน่ะเพื่อน
หมายถึงซุนอ่ะไม่ใช่
เฮ้ยเอาเลยอัดมัน
ดูดูดูต่อยขนาดนี้
อืม เดี๋ยวไม่ได้แดก
ไอ้เหี้ยตีนเต็มเลยว่ะ
เอาต่อ
ถอยละถอยไม่เอา เอาเหี้ยไอ้พอไม่มีพวกมันถอยเลยนะไอ้สัส
หมดเวลาห้าว รวมกลุ่ม อืมอ้าวอย่ามาดึงมาใกล้กูดิสัตว์ เออไอ้เหี้ย เออ อืมอืมอืมไม่กูยิงง่ายๆหน่อยเออนั่นแหละดีมาก อ้าวไอ้เหี้ยป้อม รูดป้อมแป๊บเดียวแหละเพื่อน อ้าวไอ้เหี้ยโอ้นี่แหละกูเกลียดแล้วตรงนี้แหละ เมดเมดงงักงักเอารอดเฉย โดนสตันก่อนฟิกเกอร์ แรดไอ้เหี้ย ระยะยิงมันสั้นแต่ยิงแรง แต่เอ๊ะมันน่าจะมียิงสตันนะไอ้ สัตว์ควยนี่มึงอะไรกูนักหนานะแรดเนี่ย
เต็ม ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ยิงฟรีอ่ะ
ทำไมมันอยู่นู่นวะ
อ้าวกูไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดหลบได้
นี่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 ไอ้สัตว์ ควยอะไรนักหนาฮะ
เออเกือบได้แล้วนี่ เยอะนะเป็น หลังสองอะ
ฟิกเกอร์เอาเอาเอาที่นี่กัน
เอาเฮี้ยนี่ด่วนเอาง่ายดิ
อืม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 
เออ
นี่โดดมา
มันมาแล้วนะหลัง
โดดมาตรงนี้แหละโดดมาตรงนี้แหละเพื่อนนี่แหละนี่แหละกูยิงยับไปไอ้สัตว์
เออโอเค <laughs> เดี๋ยวกูไป
เออ
ทำเวฟก่อน มันจะแตกแล้วนะ
เออ เพื่อนดันอยู่ นี่เทลไอ้สัตว์นี่อีกแล้ว เออ เฮ้ยอย่าเข้าลึกไอ้สัตว์แม่งกูพร้อมที่จะโดนดักอ่ะ อ่า นี่สัตว์นี่แม่งชอบมาแล เกลียดแล้วที่หายเลยอ้าวอีกแล้วมึงอีกแล้วอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย มันขยับไม่ได้เลยนะตอนมันลากอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันดันอ่ะถ้าดันมันอ่ะขยับไม่ได้เลยอ่ะ พอๆกับสตันเลยอ่ะ
เข้ามาทำไมเพื่อนเอ้ย
ไอ้สัตว์มึงล้วงเมดมันมั่งดิเหี้ยเมดแม่งมีตั้งเยอะฝั่งเราอ่ะ เนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วก็ยืนให้เขา ข่วย จะแพ้เอานะเนี่ย
อืม
สู้เมดฝั่งเขาไม่ได้เมดฝั่งเราแม่งรอคิวอย่างเดียวอ่ะ
เคลียร์คีย์แบบไม่มีแล้วไม่ไม่
เออเนี่ยโอ้ย
ไม่ต้องไปบวกกับมัน
เนี่ยตัดคลิปแบบพยายามตัดคลิป ไอ้สัตว์ดูแลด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 มันจ้องมันจ้องจะงัดกูในป้อมเลย ไอ้เหี้ยนี่แม่ง อืม คือมาด้ามันยืนให้ผมได้นะแต่คือ พอมันดึงพวกไม้พวกนั้นไม่เอาผมเลย แล้ว ไอ้เมจสองตัวนี่ทำหน้าที่ล้วงเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
ไม่ไอ้ นั่นมันเดินกับเบนซ์บลาวิล่า
ไม่ไม่เดินแล้วตอนแรกมันเดิน
เอา เอาได้นะ
ต้องเอาแล้วล่ะ เราไม่มีตัวค้ำแล้วต้องเอาตัวนี้แหละ แรดหาย
ไม่มาไม่มาได้อยู่ได้อยู่
เทลแม่งจะเกิดแล้วนะจะเล่นยาก เนี่ยเอาแรดเอาเอาไอ้เหี้ยนี่ดิ อยู่ใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวผมเนิร์ดให้สตันโอ้
บิง มันไล่ไม่ค่อยทันหรอกถอยมาไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยเนี่ยแหละ
มันอะไรขนาดนั้น
เล่นกับมันแม่งโคตรเสียวเลยแบบคือไปแล้ว ถ้ารอดก็รอดถ้าแตกก็คือแตกเลย เนี่ยแล้วแม่งเข้าไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้น เออเออเออยิงแทงแม่งก่อนเลยเออเออค้ำเหรอค้ำเหรอไอ้สัตว์
เออ
เออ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 เอาดิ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 อีดอกเอาดิสัตว์
เออ
อ่า
ได้นะเดี๋ยวซุนไป
เราต้องดันกลางว่ะ
ตายก่อน
เลี้ยวกลางก่อน เฮ้ยแต่กูไม่เห็นไอ้เหี้ยนั่นว่ะไม่เห็นแรดอะมาพูดถึงก็มาเลยสัตว์
ไม่มา
นี่แหละไอ้ตัวป่วนนี่แหละไอ้เหี้ยทำกูแตกหลายรอบแล้วไม่งั้นจบแล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย ดูนะ จะเข้าจะเข้ากูแล้วเอาแม่งดิสัตว์มึงหลายรอบแล้วแรดไอ้เหี้ยนี่ อืมถ้าไม่มีแม่งจบไปนานแล้วเนี่ย ข้างหลังนะผมเห็นแม่งอยู่ข้าง
เบนเบนมามันมามันอยู่ด้านนู้น
ตัดคลิปแม่งก่อนเลยโดดมันโดดมันเลือกที่โดด
เดี๋ยวใครเข้ามาเดี๋ยวซุนปัดออกฮะ
เชี่ยตัวล้วงมาเยอะ
<laughs>
เมดเมดกูหวังได้ไหมเนี่ย มึงเก็บผ้านั้นไว้ก่อน
ไป ไปเถอะไป <laughs> ไปทำคลิป
มาดัมมามาดัมเข้าอีกอืม
ถอยมา
ดู
ทำไมมัน
เนี่ยมัน มันเข้าไปให้เขายิงฟรีอ่ะกู อืม กูต้องดูเลนตัวเองให้ดีๆ อย่าลึกดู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 แรดดูแรด ไอ้สัส โอ้ เทลยิงฟรีอ่ะ เนี่ยมึง skill ศาสตร์ของลาวิวกูไม่เห็นแม่งใช้เลย ไอ้ของ skill ศาสตร์ของวีล่า ที่วิ่งเข้าไปบทหลอดอ่ะ อืม นั่นแหละ ยื้อที่กูหน่อยเออนั่นแหละจบ
จบไหม
มีคลิปแค่ตัวเดียวอ่ะเดี๋ยวผมไปช่วยซุยด่าง
เอาล่าง
อืม แรดเนี่ยแม่งโคตรน่าเบื่อเลยอ๋อ
โอ้ย ไปถอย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 มาถอยมา
สัตว์ เออ เกือบเปิดได้สามรอบ
ถอย เฮ้ยมันจะอะไรกันขนาด
ดูเมด มันเป็นเมดนะประเด็นอ่ะมันเป็นเมดนะ สังเกตมันเล่นแตกนะไอ้เหี้ยแรดไม่ใช่ว่าขี้ๆเลยนั่นน่ะ นั่นไงอีกแล้ว คืออ้าวมึงคุมให้เพื่อน จังหวะที่กูกำลังยิงคุมทำไมเออ หนืดอีกหนืดอีก
ไอ้เหี้ย
อ๋อกูกูจะยิงตัวไหนนี่
เบนถอยได้ไหมเยอะนะ
มันจะเอาเป็นแรด มึงจะเอากูเฉยเหรอไอ้สัตว์
โอ้โห กูยังตายแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
กูต้องสู้แล้ว กูต้องสู้แล้วไอ้เหี้ยมึงมาไอ้สัตว์โมโหแล้ว
ไม่มีคลิปเลย
มึงจะเอา ดูมาดัมดูมาดัมมึงไปไหนไอ้เหี้ย กูเดินตามมาแล้วเนี่ยเป็น carry ที่ดีจัดอะ อืม อืม
กลับกลับไปทำคลิปก็ได้
นี่นี่นี่มึงตีไปมึงตีไปเพื่อนมึงตีไปมึงตีไปมึงตีไปกู
ได้เหรอ
กูกูกูสไลด์ป้อมสไลด์ป้อมไอสัตว์เอ้ยมึงอยู่ในระยะมึงจะลากมาหาแต่กูตีป้อมอยู่ไอสัตว์ไอ้เหี้ยมาดั้มข่วยเอ้ย
เออ สวยเกินนะ
กูตีป้อมอยู่แม่งลากเขามาหากูนี่มึงเป็นควยอะไรวะ
<laughs>
ไอสัตว์นี่แม่งเออจะจบอยู่แล้วแต่แต่เกี้ย กำหมัดเลยแต่เกี้ยก็คือแบบมันอยู่ในระยะแล้วแล้วพอไอ้เหี้ยเนี่ยมันมาอยู่ในระยะผมผมก็ต้องตีมันใช่ไหม
อืม
เนี่ยป้อมแม่งครึ่งหลอดแล้วกูรูดไม่กี่ทีเองอ่ะเพื่อนมึงจะลากมาทำแตดอะไรเนี่ยโอ้สติสตังกูหลุดเลยเนี่ยทีนี้เพราะเราได้เปรียบแต่ฝั่งแต่กี้มันตายไปเยอะแล้วด้วยโอ้
มานี่สิเยี่ยมึงจะไปอะไรตรงนู้น งงกับมันจริง
เออจังหวะถอยไม่ถอยจังหวะเข้านี่เข้าจังเลยเออเก็บแล้วได้กูสบายใจแล้วเอาเอา dark ไหมกันรั่ว
เออเอา dark เถอะ ปล่อยมาไอ้เหี้ยนี่ก็จะบวกอย่างเดียวเลยดูดิ
เนี่ยเนี่ยที่มันแล้วไอ้ที่บวกคือแท้งด้วยนะไอ้เหี้ยประเด็นอะเนี่ยแล้วมันจะแตกกูต้องไปเอามันไอ้สัตว์แล้วแตกด้วยแล้วไม่ได้ด้วยโอ้โห
บวกอะไรนักหนาเบนมามามา มันจะใส่กันไม่หยุดเลยมะปล่อยแม่ง
อืม
เราเดินตามเกมของเราดีกว่า ไอ้เหี้ย
พวกแม่งเล่นยากชิบหาย
ปล่อยแม่งตายไปดีต่อ
กูจะถอยแล้วแทงเข้าไม่หยุดเลยอะ
อืม
อ่าดูดูเมดเมดเมดฟาร์มกับเมดอ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่
เบนถอยถอยไปก่อน
ถอยดิผมเก็บบัฟแล้ว
จนทำคลิป
ร้อยแปดวิอืมเฮ้ยเยอะนะแรดสู้ยากผมอยากฆ่าแรดนะชิบหายไม่มีมันในกูสบายมากเลยนะเจ้าอะ
ไม่มันไม่เข้ามาดู
เฮ้ยมันเปิดมังกรแล้วเอาเลยมันเปิดมังกรแล้วเอาเลย
ตายแล้วไอ้เหี้ยก่อน
อ๋อผมไม่เห็นมังกรไงแต่แกหวยเดี๋ยวตัดป้อม
ไอ้เหี้ย ขึ้นไปกันป้อมแล้วเบนเบนบนเลย
เออโอเคโอเคโอเค เบนไม่เห็นมาดัม
มาด้ามแล้วไงข้างหน้า
เอาเลย มาดัมผมอยากรู้มันไปทางไหนมึงจะไปทางไหนเอาสักตัว
มึง <laughs> กระติกบอกมันมาหน่อยดิ
เออเออเออกูจะเข้าไอ้สัตว์นั่นแหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละเนี่ยเนี่ยมันสุยมาหมดเลยเนี่ยเป็นควยอะไรวะฮะเนี่ยเนี่ยแล้วมึงลากมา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 หาใครมาไอ้เหี้ย กูต้องแบบให้เมดเข้าด้วยอ่ะ เพราะเมดแม่งยืนหลังผมผมแตกก่อนตลอดอ่ะ จบแล้วเพื่อน อ้าว หายนะ
อ่าใครใครจึงกำลังไปเติม
ขนาดแท้งกูยังยิงเป็นน้ำเลย
มามา
นับภาษาอะไร จบแล้วเพื่อน
หมัดกูหมัดกูต่อยแตกเลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่สนหาแต่อะไรหรอกไม่มีการไม่มีการแอคไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยมึง
อ้าวใครมาฆ่ากูวะเนี่ย ใครมาฆ่าผมในห้องพลังงานเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
คุณเป็น
ไอ้เนี่ยเบน มึงเข้ายังไงกูงงเนาะไอ้เหี้ยจะเข้าอย่างเดียวเลย
เออผมปวดหัวกับมาด้ามมากเลย
ขนาดมันเป็นเมดนะเนี่ย
แรก
เมดกับอะ
แรกแรกๆก็ดีนะ หลังๆปวดหัวเลยอะ มึงต้องการอะไรกับกู แต่ดีนะมันยืนรอบรอบผมหน่อย
โอ้ยเบนยิงยับเลยเหี้ยสุดยอด
เออ